คำถามข้อสุดท้ายค่ะ เราจะปิดท้ายกันที่การออกเสียงนะคะ ซึ่งอาจารย์อดัมคะ มีคุณผู้ชมทวิตมาหาอาจารย์อดัมแล้วก็ถามคำถามข้อนี้ซูชิงคิดว่าดีมากเพราะว่าเจอปัญหาแบบเดียวกันเวลาเจอชาวต่างชาตินะคะสองชื่อนี้ใกล้เคียงกันมาก
อืม
และซูชิงก็มักจะเรียกว่าจอร์จ
จอร์ด
จอร์จ Hey
จอร์ดคืออะไร
Hey George
จอร์ด
George George
George อ๋อ
Josh
G E O R G E ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็
ค่ะ
Josh J O S H
นั่นเลยค่ะสำหรับคนไทยแล้วเนี่ยมันออกเสียงต่างกันยังไง
<laughs> ขอบอกนะครับ เวลาคนไทยพูดชื่อฝรั่งแล้วมันอาจจะผิดเพี้ยนนะครับ ฝรั่งมองว่าไม่น่ารังเกียจนะครับ มันน่ารักน่าหยิกนะครับทำให้คุณมีเสน่ห์นะครับ
อ๋อ อดัม
เป็นอดัมนะฮะ เวลาคนไทยพูดกับอดัมนะครับ อดัมให้เรียกว่าอดัมนะฮะ ไม่ใช่ Adam นะฮะ Adam เพราะว่า
เออ อดัม
รู้สึกว่า Adam ฟังฟังดูเหมือนจะเป็นเครื่องแอร์สีดำนะฮะ ไม่ชอบนะ Adam นะฮะ ชอบ Ad
แต่ว่านั่นก็คือชื่อของอาจารย์อดัมนะคะ
อดัมนะฮะ อดัมนะฮะ
จะไม่ชอบได้ยังไงคะ
เวลาพูดไทยก็อดัมได้นะฮะ
อดัม
ยังไงก็ถ้าจะพูดให้มันเหมือนเจ้าของภาษานะครับ ถ้าเป็นคำว่า George นะฮะ J โทษทีครับอออกเสียงเหมือนจะเป็น
อือหือ
J O R G E นะครับ
ค่ะ
ตัว G แล้วก็ตัว E ที่ต้นคำไม่ออกเสียงจะเป็นเหมือนอแค่
อืม
George นะฮะ George
Sure
ซึ่งบางคนที่เป็นแบบเด็กแนวอยากตั้งชื่อเท่ๆนะฮะที่ใช้ในปัจจุบันได้ไม่อยากมีชื่อโบราณอะไรเงี้ยเขาจะมีชื่อ George แต่สะกด J O R G E บ้างนะฮะใช่ George
อื ม อ๋อก็เหมือนคนไทยที่เรายิ่งตั้งชื่อก็ยิ่งแปลกขึ้นทุกวันทุกวันใช่ไหมคะ ยิ่งเขียนยากขึ้นเรื่อย
ใช่ใช่ ก็มันเป็น George นะฮะ George แต่ถ้าเป็น J O S H จริงๆ ย่อมาจาก J O S H U A Joshua Joshua แต่ว่าชื่อเล่นของคนที่มีชื่อว่า Joshua ก็จะเป็น Josh นะฮะ
ๆอืม
Josh ก็คือตัวสะกดจะเป็น
จอ
S H นะฮะลากออกไป Josh Josh นะฮะ
จอช
Josh นะฮะ
ค่ะ
แล้วอดัมก็ list ชื่อฝรั่งชื่ออื่นๆที่ใช้กันบ่อยนะครับ เช่นคำว่า Anthony นะฮะ Anthony นะฮะ
อืม
คนไทยว่าไง Anthony
แอนโทนี
Anthony นะฮะจริงๆ
ค่ะ
ถ้าชื่อเล่นของคน Anthony เรียกเป็น Tony ได้นะ
อ๋อ
Tony
โทนี่
Tony หรือ Anthony ถ้าเป็น Tony ไม่ได้ออกเสียง th ออกเสียงเป็น T แค่ Tony Tony แต่เดิมทีก็มาจาก
อืมแอนโทนีแต่ก็มีคนที่ใช้คำว่าโทนี่เป็นชื่อจริงเลยไหมคะอาจารย์ดำ
Anthony นะฮะ มีครับ มีแน่นอนนะครับแล้วต่อไปริชาร์ดนะฮะริชาร์ด
อืม ริชาร์ด
<laughs> อ๋อริชาร์ดเหรอริชาร์ด
ริชาร์ด
<laughs> ถ้าเป็นฝรั่งออกเสียงนะครับ Richard นะฮะ Richard ซึ่ง A R D ออกออกเหมือนจะเป็น E R D Richard
ริชาร์ด
Richard นะฮะ
อืม
Richard นะครับ แล้วก็มี Peter นะฮะ ถ้า Peter นะฮะก็ตัว
ปีเตอร์
P ต้นคำต้องออกเสียงเป็น P นะครับ มันไม่ใช่ตัว P ใช่ไหมมันคือตัว
ค่ะ
P พอพานผอพึ่ง พอสำเภาเป็น P Peter นะฮะ หรือถ้าจะพูดชัดเหมือนชาวอังกฤษก็ Peter
Peter
Peter ถ้าเป็นชาวอเมริกันก็ Peter นะเป็นดอเด็กนะฮะ Peter
ค่ะ
Peter นะฮะ หรือถ้าเป็น Daniel นะฮะ
อืมแดเนียลแดเนียลแดเนียลค่ะ
Daniel ใช่ไหม อ่า Daniel หรือเอาอย่างนี้ครับ
อืม
ง่ายๆครับ Dan แล้วก็ Yol ฮะ Daniel นะฮะ เป็นยอโอลอ
อ๋อ Daniel
Daniel
โอ้ อ๋อมันแยกกันได้
Daniel my name's Daniel Daniel หรือ
Daniel
Michael Michael Jackson นะฮะ
ไมเคิลค่ะ
Michael เป็น Michael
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 อืม
นะครับมันเป็นไม่ได้เป็นเสียงควบนะครับ เป็นแค่ Michael Michael นะฮะ
Michael เกลค่ะ
เอ่อ S E A N อันนี้อาจจะหลอกได้นะฮะ
คุณซีนเหรอคะคุณซีน
Scene <laughs> จริงๆ ออกเสียงเป็น S H A W N บางคนก็สะกดแบบนี้ Sean นะฮะ
ค่ะ
บางคนสะกด S E A N ทั้งสองออกเสียงว่า Sean นะฮะ Sean นะฮะ
ดิฉันเคยแปลกใจกับชื่อนี้มากเลยนะคะว่าเคยเห็นชื่อเพื่อนเขียนว่า
<laughs> Scene
S E A N แต่ทำไมถึงไม่อ่านว่าซีน
<laughs> ก็อ่านเป็นซีนได้นะครับ เขาจะขำนะฮะ เราคิดว่าน่ารักน่าหยิกนะฮะ
ค่ะ มิสเตอร์ซีนอะค่ะ
อ๋อ โรเบิร์ตนะฮะโรเบิร์ตนะฮะ
อ๋อโรเบิร์ตค่ะ
จะเป็น Robert
โรเบิร์ต
Robert นะฮะ ซึ่งชื่อเล่นคนชื่อว่า Robert ได้สองแบบก็คือ หนึ่ง Rob เฉยๆครับ Rob หรือ
อือหือ
Bob ก็ได้ครับ Bob นะฮะ Bob B O B หรือ
บ๊อบ อื ม
R O B นะฮะอ่าชื่อพี่สาวของอดัมก็คือ Sarah
ค่ะ
Sarah
ไม่ใช่ซาร่าเหรอคะซาร่า
ซาร่าก็เป็นยี่ห้อมั้งนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็น Sarah นะฮะก็เป็นชื่อผู้หญิงนะฮะ ซึ่งสะกดได้สองแบบนะครับจะถ้าเป็นพี่สาวของอดัมก็สะกดว่า
ค่ะ
S A R A H หรือตัดตัว H ออกไปก็ได้ Sarah นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีโทมัส
โทมัส
โทมัสนะฮะ
ค่ะโทมัส
ซึ่งสะกด T H O M A S แต่ T H ไม่ได้ออกเป็น T H มันออกเป็น T นะฮะ สะกดเป็น T H ทำไมก็ไม่รู้ขอโทษด้วยนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นชื่อเล่นก็เป็น
อืม นั่นน่ะสิคะ
T O M Tom นะฮะ ถ้าเป็น Thomas นะฮะ ก็เป็น Thomas เฉยๆ Thomas นะฮะ
ค่ะ
Thomas สุดท้ายนะฮะ Alex นะฮะ Alex นะฮะ
อเล็ก
ก็จะลงท้ายด้วยคอสอควบกล้ำเป็น Alex นะฮะ
อเล็กซ์
Alex นะฮะ Alex ถูกต้องนะฮะ
ค่ะ
หรือ Adam นะฮะ หรือเรียกอดัมได้นะครับ ไอ้ดำก็ได้แล้วแต่คุณนะฮะ
อดัมอดัมอดัมนะคะคุณผู้ชมคะตอนนี้ก็เป็นข้อเป็นคำถามที่น่าสนใจมากค่ะเพราะว่ามีหลายๆครั้งที่เราติดกับการเรียกชื่อของชาวต่างชาติเป็นในสำเนียงแบบไทยๆที่เราคุ้นเคยนะคะถ้าหากใครมีชื่อไหนที่สงสัยค่ะก็ยังสามารถเขียนเข้ามาถามได้เพิ่มเติมค่ะเขาถามมาแบบนี้ค่ะอาจารย์อดัม
ชอบชอบครับ I like these kinds of questions. เอ่อถ้าเป็นคำว่าอุตส่าห์นะครับ อาจจะใช้คำว่า to make an effort ถ้าทำไปแล้วนะครับ ก็จะเป็น made an effort made an effort ดังนั้นจะเป็น I made an effort to talk to you นะอุตส่าห์
อือหือ